ค่ะสำหรับ Power บี ไอ ค่ะห่างหายกันไปนานนะคะ เราก็รู้กันว่าตอนนี้ Microsoft นะคะก็ออกแพลตฟอร์มใหม่มาสำหรับ Power บี ไอ โดยเฉพาะเลยทำทั้ง Data Warehouse นะคะ แล้วก็เอา Data ไปทำ เอ็ม แอล เอ ไอ ได้ด้วย โห อะไรหลากหลายเลยนะคะ เราจะเรียก tool นี้ค่ะว่า Microsoft Fabric ค่ะ อ่า ทีนี้ Microsoft Fabric เองอะนะคะ ก็มีฟีเจอร์แล้วก็วิธีการใช้งานได้หลายฟังก์ชันเลยทีเดียว วันนี้ค่ะเราจะมาเริ่มต้นกันนะคะด้วย Data Pipeline นะ เรามาดูกันนะคะว่าการทำ Data Pipeline หรือการทำ อี ที แอล ตัวเนี้ยบน Data Pipeline ของ Microsoft Fabric เป็นยังไงบ้างอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีน้องสาวแหมสุดพิเศษค่ะ มาเป็นแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ ขอเชิญน้องพีเลยค่ะ มา demo สำหรับตัว Data Pipeline บน Fabric กันค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเอ่อวันนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลย ก็ก่อนอื่นค่ะ ทุกท่านเข้ามาที่ Workspace ของตัวเองนะคะ ของพีจะชื่อ Fabric สวรักษ์ค่ะ จากนั้นค่ะก็อ่าทำการกด New ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สร้าง Lakehouse ก่อนเนาะ ก็เราสามารถตั้งชื่อ Lakehouse ค่ะ ตามสะดวกเลย ก็อย่างของพีนะคะ สร้างไว้แล้วค่ะ ชื่ออ่า เอฟ เอส Lakehouse ค่ะ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดสร้าง pipeline ได้ที่เดิมเลยค่ะ กด New ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด Data Pipeline ค่ะ จากนั้นค่ะ เราสามารถที่จะตั้งชื่อเอ่อ pipeline ของเราได้เลยค่ะ ในที่นี้นะคะ จะตั้งชื่อเป็น Training ค่ะ กด Create ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็เมื่อเข้าหน้า Create มาแล้ว เอ๊ย เมื่อเข้าหน้า Pipeline มาแล้วค่ะ เราก็จะเจอ เอ่อ ตัว Activity ต่าง ๆ ค่ะ สำหรับตัว Pipeline ของเราค่ะ โดยวันนี้ค่ะ เราจะทำการใช้ตัว Copy Data ค่ะ สามารถกดตรงนี้ก็ได้ค่ะ กด Copy Data ตรงนี้ค่ะ ตัว Copy Data ค่ะ แนะนำง่าย ๆ ก็คือจะเป็นการ Copy ค่ะ ข้อมูลจาก Source ไปสู่ Destination ที่เราต้องการค่ะ ในตัวอย่างวันนี้นะคะ เราจะใช้เอ่อ Sample Data จากอ่าทาง Microsoft ค่ะ ก็เรากดคำว่า Source ตรงนี้นะคะ กด Drop down ค่ะ แล้วก็ More พอกดมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางซ้ายมือค่ะ จะมีคำว่า Sample Data อยู่นะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ Detail Data Model from Wide World Importer ค่ะ กดเข้าไปค่ะ ทีนี้เขาก็จะมี Table ให้เอ่ออยู่ประมาณ หก Table เนาะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเอ่อสร้าง Full Report เนี่ย เราสามารถที่จะกดเอ่อ Copy Data ค่ะ เข้าไปไว้ที่ Lakehouse ของเรา แล้วก็สร้าง บี ไอ Report ได้จบในที่เดียวเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวในวันนี้เนี่ย เราจะดึงมา สอง Table ก่อนค่ะ คือ Dimension Customer กับ Dimension Stock Item ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เริ่มจาก Dimension Customer ก่อนค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราเลือก source เสร็จแล้วค่ะ เรามาทำการเลือก destination ค่ะ กดตรงคำว่า destination นะคะ จากนั้นกด drop down ลงมาค่ะ เราหา lakehouse ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ ของพี่ชื่อ เอฟ เอส Training Lakehouse ค่ะ กดเข้าไปตรงนี้เนาะ จากนั้นค่ะ เราจะทำการเอ่อสร้าง table ใหม่เข้าไปใน Lakehouse ของเราเนาะ กด new ตรงนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราตั้งชื่อ table ของเราค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อ dimension underscore customer ค่ะ กด create ตรงนี้เนาะ จากนั้นค่ะอ่าลืมไปตรงนี้ เราสามารถที่จะตั้งชื่อตัว copy data เราได้ค่ะ โดยกดมาที่ตัวคำว่า general นะคะ name ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนจาก copy data หนึ่งเป็น dimension customer แบบนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ หนึ่ง copy data เนาะ ต่อไปค่ะ เราจะดึง สอง table เนาะ เรากดตัว copy data เข้ามาค่ะ ปุ๊บ ตรงนี้ เราเปลี่ยนชื่อก่อนค่ะ เป็น dimension อ่า stock item โอเค จากนั้นค่ะ เรากดมาที่ source เหมือนเดิมค่ะ เลือก more sample data ค่ะ detail data ตรงนี้เนาะ กดเลือก dimension stock item ตรงนี้ค่ะ กดโอเคได้เลย แบบนี้ จากนั้นค่ะ destination ค่ะ เลือก lakehouse ที่เราสร้างไว้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เนาะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ตั้งชื่อเป็น dimension stock item แบบนี้ค่ะ กด create อย่างนี้เลย โอเค จากนั้นค่ะ พอเรามี สอง อันปุ๊บ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะ on success เสร็จปุ๊บ เอ่อทำการ copy data อันที่ สอง ต่อได้เลยแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เอ่อ ถ้าเรากด run pipeline นี้แค่นี้สั้นๆนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลค่ะ เข้ามาที่ lakehouse ของเราเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมี dimension stock item กับ dimension customer ค่ะ ซึ่งเราจะ อี ที แอล ง่ายๆค่ะ โดยการตรงนี้ค่ะ stock item ค่ะ ตรง photo ตรงนี้ค่ะ มันไม่มีข้อมูลอยู่เนาะ พี่ก็เลยจะทำการลบคอลัมน์นี้ทิ้งค่ะ โดยอ่าเราก็ไปเซตตัว data flow ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นกลับมาที่ pipeline ของเราทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ กด pipeline ที่เราสร้างไว้ เราสามารถที่จะลาก data flow เข้ามาอยู่ใน pipeline เราได้ค่ะ กดคำว่า data flow ตรงนี้ขึ้นปึ้งเรียบร้อย กด setting ค่ะ เลือก data flow ที่เราทำไว้แล้วเนาะ ก็ของพีจะเป็นชื่อตรงนี้ค่ะ transform detail data ค่ะ เรียบร้อย ถ้า on success เสร็จปุ๊บ โอเค มาที่ data flow จากนั้นค่ะ เราจะทำการเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็นเอ่อ start time อ่าเหมือนเป็น time stamp ไว้ดูเนาะก็เดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราจะส่งอีเมลอ่าส่งว่า pipeline success ไหมเข้าอีเมลค่ะ เราต้องทำตัว start time ก่อน เริ่มต้นค่ะ จากกดที่ activity ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีตัว activity ต่างๆ ที่เอ่อคล้ายคลึงกับตัวเอ่อ เอ ดี เอฟ ตัวใหญ่เลยเนาะ เราเข้ามาที่อ่า check variable ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอา start time ก่อน เราสามารถเปลี่ยนชื่อตัว variable ได้ค่ะ แล้วก็โอเคตรง setting ตรงนี้เนาะ กด new ค่ะ ตั้งชื่อค่ะ ของพี่จะเป็น start time ก่อน แล้วก็กด confirm ได้เลยค่ะ ซึ่งตัว value ตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้นะคะ add dynamic content ค่ะ จากนั้นกดมาที่ฟังก์ชันค่ะ หาคำว่า U T C now ตรงนี้ค่ะ กดโอเคได้เลย start time เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมา set end time กันค่ะ เหมือนเดิมเลย ก็คือกด new แล้วก็ตั้งชื่อว่า end time end time เสร็จปุ๊บ กด add dynamic content ค่ะ กดที่ฟังก์ชัน แล้วก็ค้นหา U T C now ค่ะ โอเค on success อันนี้คือ pipeline เราเสร็จเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการส่งอีเมลเข้าไปหาอีเมลของตัวเองค่ะว่าเราจะเอ่อ pipeline success หรือว่า pipeline fail เนาะพี่ก็จะสร้างมาสองอัน ถ้า success ให้มาให้ส่งอีเมลเป็นแบบนึง ถ้า fail ให้ส่งอีเมลมาเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ ซึ่งเราเซตแบบ success ก่อนค่ะ ก็กดมาที่ตัวเอ่อตัวอีเมลของเรา Outlook ตรงนี้นะคะ จากนั้นกด setting ค่ะ กด sign in ตรงนี้อาจจะช้าหน่อย เดี๋ยวพีขออนุญาตสลับไปเอ่อที่ที่พีทำ test เตรียมไว้นะคะ ตรงข้างๆนี้เลย ก็คือตรงนี้นะคะเอ่อพีเซตไว้ค่ะว่าให้ส่งอ่าพี sign in เป็นเอ่ออีเมลตัวเองเนาะจากนั้นให้ส่งไปหาตัวเองค่ะ แล้วก็ตั้ง subject ค่ะ ตรงนี้ ตั้ง subject ว่า pipeline success ค่ะ ก็เราสามารถพิมพ์ข้อความตรงนี้นะคะ ตามใจเราเลยค่ะ พี่ก็จะพิมพ์ไว้ว่า pipeline success ค่ะ pipeline ไอ ดี เราก็เลือกตัว pipeline ไอ ดี ตรงนี้เข้ามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ start time end time ค่ะ พิมพ์ไว้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นค่ะ ถ้าเป็น fail อ่ะสมมติว่า pipeline fail ค่ะ เราก็จะให้ตัวอีเมลเนี่ยส่งไปบอกว่า pipeline fail นะ pipeline ไอ ดี นี้ start time เท่านี้ end time เท่านี้ค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เห็นสีเขียวๆ คือพีรันไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าตัวอีเมลของเราค่ะ จะเข้ามาตรงนี้ว่า pipeline เรา success ตามนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการทำ ETL บน Microsoft Fabric ค่ะ
โอ้โฮดูแล้วง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ที่เราใช้งานกันเนาะจากเดิมนะคะที่เราจะต้องไปเตอเปิดบนอ่า Azure นะคะ เอ ดี เอฟ หรือ Data Factory นะคะหรือบางคนที่ใช้งานก็คือจะไปใช้บน เอส เอส ไอ เอส On Premise นะคะที่อยู่บน เอส คิว แอล ทีนี้หลายคนก็อ่าไม่ค่อยคุ้นเคย tool กันต่างๆ แล้วก็คุ้นเคยกับตัว Power BI อยู่ ดังนั้นแล้วพอเรามี Fabric แล้วค่ะ ฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เราสามารถนำมาใช้นะคะ พัฒนาอยู่บนตัว Data Pipeline บน Microsoft Fabric เลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าจากที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องเขียนโค้ดเลยค่ะ มีบล็อกหรือ control ต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลย drag drop แล้วก็ทำการโยงข้อมูลต่างๆ หรือ pipeline บล็อกต่างๆ ขึ้นมาใช้งานได้ แล้วก็แค่ config แค่นั้นเองค่ะ ทุกท่านก็จะสามารถได้ pipeline นะคะของการทำ ETL หนึ่งเส้นหรือหลาย ๆ เส้นก็ตามนะคะ เก็บข้อมูลไว้อยู่ใน Lakehouse ที่อยู่บน Data ของตัว Microsoft Fabric อยู่แล้ว และข้อมูลบน Lakehouse นี้ก็สามารถใช้งานในการออกรายงาน Power BI ได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะอ่าก็ลองไปลองดูนะคะว่าสำหรับ Data Pipeline มีหลายอีกหลายฟีเจอร์เลยที่สามารถทำงานได้นะก็ติดตามดูค่ะว่าครั้งหน้าเราจะเป็นอะไรอ้อน้องพีกระซิบมาค่ะว่าครั้งหน้าจะมานำเสนอ Data Flow ค่ะ ใครสนใจนะคะว่าส่วนของ Data Flow บน Microsoft Fabric นะเป็นการทำ ETL ด้วยเป็นลักษณะแบบไหนทำยังไงง่ายแบบนี้หรือเปล่า ติดตามครั้งต่อไปค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ